มาจ้า แกงหน่อไม้สดๆร้อนๆเลยจ้าแกงใหม่ๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายมากินด้วยกันจ้า อืมกำลังแกงมาแบบ ชุดๆร้อนๆเลยค่ะผู้ใดอยากก็ตามกันมาได้เลยนะคะ ค่ะมาด้วยค่ะมาด้วยค่ะ อืม สิทำแกงเปิกหรือว่าแกงหน่อไม้สูตรลาวๆให้ทุกคนได้ ดูไปด้วย อันนี้ก็คือละเอียดแล้วเนาะทุกคน ต่อไปก็จะเอาไปปั้นใส่น้ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ ต่อไปก็อันนี้ก็ พริกกะเหรี่ยงนะคะทุกคนใส่แกงหน่อไม้เนาะค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตำค่ะ โอ้ยพริกก็ละเอียดแล้วเนาะทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หม้อลงไปเลยค่ะอันนี้ก็คือหม้อหน่อไม้นะคะ นี่ก็คือเราเตรียมไว้นะคะ อืม นี่ค่ะ เอาลงไปเลย อ่า มาบัดนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตามด้วย ผงชูรสนะคะ อืม แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้านั่นเอง ขาดไม่ได้นะคะถ้าขาดนี้คือขาดใจเลยนะคะ อืม แล้วก็ทีนี้ก็คนนะคะ อ่าอันนี้ก็ถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะบัดนี้ก็เอาขะแยงลงไปค่ะ เนี่ย อืมโอ้ย แล้วก็คนนะคะแล้วก็รอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีนี้ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ
โตแท้เขานั่นผัดกว่าโต แน่คำชูประชิดมาฝากอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเมิดจุกคู่จุกคนเมิดชุมองชุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel เก้าหก ด้วยนะคะวันนี้ก็แกงหน่อไม้นั่นเองแกงเปลือกหรือว่าภาษาลาวก็แกงหน่อไม้นะคะทุกคนก็มาสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกินด้วยกันนะคะวันนี้ก็มีเมนูของโปรด ที่คนลาวเขาชอบกันนะคะก็มาเลยค่ะวันนี้ก็ มีมากินกับข้าวสวยนะคะไม่ได้กินกับไม่ได้กินกับข้าวเหนียวค่ะกินกับข้าวสวยค่ะมาค่ะของใส่ก็มีหลายอย่างนะคะเห็ดหูหนูแล้วก็มีผักทองนั่นเองเสียดายไม่มีผักแว่นนะคะทุกคนก็ไม่มีใบเบอร์บกมากินด้วยนะคะถ้ามีใบโบบกยิ่งอร่อยก็ ไม่ได้ลงคลิปไปก็สองวันนะคะก็ยังไม่ลืมกันนะคะก็ยังคิดถึงและก็ยังติดตามหนูอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปก็คือเมื่อวานนี้หนูก็มาก็ว่าจะถ่ายคลิปแต่ว่ามันแสงมันไม่ได้นะคะหนูก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะก็เลยงดไปนั่นเองอะพูดเยอะไปละมาค่ะ มากินกันหิวแล้วค่ะ กำลังร้อนๆเลยทำเพิ่งจะเสร็จตักกิ๊ อืม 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 เอาสูตรหนูไปทำดูนะคะทุกคนรับรองอร่อยมากค่ะ สูตรก็หนูก็ทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ รับรองอร่อย ไม่ผิดหวัง อืม อืมกินกับข้าวสวยอร่อย อืม อันนี้ก็กินไม่หมดหรอกค่ะ <laughs> คนเดียวเนาะ อืม จริงๆเมื่อวานนี้ หนูก็ถ่ายแล้วทุกคนแต่ว่า แสงมันไม่ค่อยได้หนูก็เลยไม่เอาลงนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะก็ยังติดตามเหมือนเดิมนะคะทุกคน สูตรคนลาวแกงเปอะมีอะไรบ้าง ก็ดูได้นะคะในคลิปหนู อืม ถ้ากินเยอะๆหลายๆคน อืม เสียดายไม่มีผักนะคะ อืม อืม ฟักทองกับมันมัน อืม อร่อยมากๆเลย อืม ใส่ปลาร้านัวๆใส่พริก เป็นกำเลยนะคะ อืม อืม กินคนเดียวมันก็ไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่ามันเยอะเนาะ อืม หน่อไม้สดซะด้วย อืม อืมพ่อแม่พี่น้อง เมนูวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้คือ เมนูแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปิดแกงเปิกนั่นเองนะคะก็ เดี๋ยวไปกินต่ออีกนะคะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง และ ขอแรงเชียร์แรงใจให้น้องเงินด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าหนูพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยถ้าหนู ทำอะไรไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนำ หลายๆนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้หนูก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ